การพัฒนาคุณภาพการดูแลเด็กและครอบครัวให้มีสุขภาวะที่ดีด้วยนวัตกรรม ต้องการนักวิชาการ อาจารย์พยาบาล และผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล จึงริเริ่มหลักสูตรพยาบาลศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการพยาบาลเด็ก หรือ Master of Nursing Science Program in Pediatric Nursing โดยมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีองค์ความรู้ที่ลึกซึ้ง เข้มข้น ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ที่ครอบคลุมทุกช่วงระยะการเจ็บป่วย ตลอดจนพัฒนาคุณภาพการพยาบาลเด็ก และศักยภาพผู้เรียนด้วยการเรียนรู้ตลอดชีวิต บูรณาการผลงานการวิจัยและหลักฐานเชิงประจักษ์อื่นในการพยาบาลได้อย่างเหมาะสม หลักสูตรพยาบาลศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการพยาบาลเด็ก มีหลักสูตรภาคปกติ สอง ปี และหลักสูตรภาคพิเศษ สาม ปี โดยมีแผนการศึกษา แผนการศึกษาแผนก แบบกไก่หนึ่ง แบบทำวิทยานิพนธ์ และแผนก แบบกไก่สอง เรียนรายวิชาและทำวิทยานิพนธ์
หลักสูตร สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นหลักสูตรที่ปรับปรุงใหม่ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงอย่าง disruption ของเทคโนโลยีสังคมและภาวะสุขภาพเด็ก ซึ่งเราพบว่าเด็กมีปัญหาสุขภาพที่ซับซ้อนเพิ่มมากขึ้น หลักสูตรได้มีวัตถุประสงค์ที่จะผลิตพยาบาลที่ให้ปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง สามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในการดูแลเด็กนะคะพัฒนานวัตกรรมและงานวิจัยที่ตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการได้ นอกจากนี้นะคะ เราอยากเห็นบัณฑิตที่มีทักษะใน soft skill นะคะสามารถที่จะเป็นผู้นำมีความสามารถในการสื่อสารและมีความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ
ในหลักสูตรนี้ค่ะมีมีการมุ่งเน้นเรื่องของนวัตกรรมเพิ่มขึ้น เพราะว่าโลกของปัจจุบันเป็นโลกของนวัตกรรมแล้วนะคะ การที่เราจะดูเด็กให้อย่างมีคุณภาพได้เนี่ยเราน่าจะต้องนำนวัตกรรมมาใช้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเตรียมพื้นฐานนะคะในเรื่องของแนวคิดหรือกระบวนการคิดที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรม เช่นเรื่องของ Design Thinking Entrepreneur Mindset หรือแม้กระทั่ง Core Technology ต่างๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาทุกคนได้ประดิษฐ์ หรือว่าลองทำกระบวนการใหม่นะคะ ให้ออกมาเห็นเป็นรูปธรรมนะคะ แล้วเราก็สนับสนุนให้ทุกคนได้นำไปใช้ในวิชาฝึกปฏิบัติ ซึ่งความรู้ตรงนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ในการต่อยอดเมื่อกลับไปเป็นพยาบาลในอนาคตได้
สำหรับนักศึกษาที่สนใจเข้ามาเรียนนะคะ เราก็ขอเออชี้แจงว่าเรามีแหล่งฝึกที่ดีที่สุดของประเทศไทยนะคะ ในเรื่องของทั้งไม่ว่าจะเป็นทารกแรกเกิด เด็กเจ็บป่วยนะคะ เด็กที่มีภาวะวิกฤตจนกระทั่งระยะสุดท้ายเราได้ฝึกที่ในโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ซึ่งเรามีความสัมพันธ์ที่ยาวนานนะคะ ส่วนในเรื่องของเด็กดี หรือด้านส่งเสริมพัฒนาการ เราก็ได้ไปที่โรงเรียนต่างๆ หรือศูนย์เด็กเล็กที่ได้รับรางวัลของประเทศไทยนะคะ ในส่วนนี้ก็คาดหวังว่าจะเป็นแหล่งฝึกที่จะทำให้นักศึกษาได้ความรู้และได้ประสบการณ์อย่างดียิ่งนะคะ
ค่ะสำหรับตัวนักศึกษาเองนะคะ คิดว่าเป็นเรื่องของความเป็นผู้นำเรื่องของการที่กล้าแสดงความคิดเห็น
สิ่งใหม่ ๆ ที่เข้ามาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทาย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติ แล้วก็มีความภาคเพียรอย่างต่อเนื่องค่ะ
สามารถนำความรู้ที่ได้เนี่ยมาต่อยอดในเรื่องของการศึกษาค้นคว้างานวิจัยนะคะ ประทับใจในความช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างพี่ๆน้องๆในสาขานะคะ รวมไปถึงการได้รับความสนับสนุนจากอาจารย์ตลอดเวลา แล้วก็ได้รับความอบอุ่นนะคะ
ก็คือด้าน hard skill นะคะแล้วก็ด้าน soft skill นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะได้นะคะคือเราจะมีการคิดที่เป็นระบบมากขึ้น ทักษะทางด้านการเขียน ซึ่งการเขียนนี้ก็จะจำเป็นมากนะคะในขั้นตอนที่เราจะต้องไปทำวิจัยหรือทำวิทยานิพนธ์นะพูดนะคะไม่ว่าจะเป็น public speaking นะคะหรือว่าการพูด presentation เรื่องของการสอนนะคะการเรียนปอโทเนี่ยเราจะมีเวทีที่ทำให้เราได้ฝึกพูดต่างๆมากมาย
ขอเชิญชวนนะคะให้ผู้สนใจทุกท่านมาสมัครเข้าศึกษาในหลักสูตรนี้ พวกเรามีความพร้อมและยินดีต้อนรับผู้สนใจทุกท่านเข้ามาเรียนในหลักสูตรของเราค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ